ปราสาทแดงอ่ะ เฮ้ย ใครอะเมื่อกี้ เฮ้ยนั่นมัน20,000เลยนะนานแล้วหอมไม่ได้ผลิตไม่ได้
มองไม่ได้พี่ไผ่ไม่ได้ต้องได้ทั้งสองคนถึงจะหอมได้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ป้าซาเนาะ เอ้ยพี่น้ำเพชรเหมือนกันปะเนี่ย
ไม่ใช
ใช่
อุ้ยใช่พี่น้ำเพชร
ที่จำโปรไฟล์ได้น้ำเพชร Official FC ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ได้หอมแล้ว ขอบคุณพี่น้ำเพชรนะคะหนูจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลย หนูขอหอมแก้มหน่อยได้ไหม
ดูให้เด็กตัวแสบดี ดูให้เด็กตัวแสบดี
หอมเลยจะหอมแล้วนะ พี่ไผ่หนูขอหอมแก้มหน่อย
เฮ้ย
เอาอย่าเขินอ่ะ
มันจะไม่ถูกแล้วนะมันจะไม่ถูกแล้วนะอะไรเนี่ย
เฮ้ย จะหอม เฮ้ยดูเขาหอมดูเขาทำมาแก้วให้หอมทุกคน
เอาแก้วให้หอมไง
หนึ่งสอง ว้าว เขินอ่ะ โอ๊ยตายแล้ว
ไม่แล้วมันไม่มีคนอื่นด้วยไงมันอยู่
ใช่มันไม่เหมือนตอนอยู่กับแม่แม่บิวอันนี้มันหอมกันเองอ่ะ
มันไม่เหมือนตอนอยู่ อันนี้มันหอมกันเองอ่ะ
หนึ่งนะ ว้า หนูไม่กล้าหอมอ่ะ
มันไม่เหมือนตอนบรรยากาศคนอยู่เยอะๆอ่ะ
ไม่มีสัญญาหนึ่งสองสาม ยังไม่โดนเลย ยังไม่โดนเลย
หน้าแดง
พี่ใบเขิน ทุกคนดีใจแล้วชัวร์เลย ดีใจแล้วแน่เลย
ตาแดงจริง ตายละตายละ
รู้สึกมันออกร้อนอ่ะ
มันไม่เหมือนกันกับตอนที่มีคนเยอะๆไงเข้าใจไหม เข้าใจไหม ตายซื้อหลุด
ก็ให้พี่ไผ่หอมก่อนแล้วล่ะ
เหรอ พี่ไผ่ลองหอมกันใช่ไหม
หัวใจจะวาย
ก็แล้วมันเป็นงานไง โอเค
เอาใครอ่ะปล่อยยิงฉุบใครหอมก่อน
ไปฉุบกี่รอบ
แพ้หอมก่อน
รอบเดียวแล้วกันนะ
รอบเดียวแพ้หอมก่อน
แพ้หอมก่อนหนึ่งสอง
สองสาม
เอ้ยเอาใหม่หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ไอเด็กนี่มันรู้ว่าเดี๋ยวเราจะลงกันไกล
หนึ่งสอง
เสียงจุ๊บดังมากไม่เห็นเหมือนวันก่อนเลย ไม่เห็นเหมือนเมื่อวานเลย
ตายหนูเหมือนจะตายแล้ว
หน้ามันอยู่ดีๆหน้ามันก็แดงอะ
เบ้
หน้ามันแดงจริงนะเนี่ยดูหน้าพี่ดิ
แดงมากหน้าแดง
ทีนี้ก็ต้องหอมคืนแล้วก็เดี๋ยวจะไปนอน
ตรงนี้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 
เอาตรงไหน
ตรงนี้
ไม่เอาหอมแก้มแล้วเดี๋ยววันอื่นให้มันจุ๊บจุ๊บเมงแล้วเดี๋ยววันอื่นมาจุ๊บเมง
โอเค ตรงนี้ตรงนี้ พี่ใบเขินหนูทุกคน
ไอ้ ไม่มันหอมแก้มไม่ใช่จับแก้มอ่ะยังโยนอื่นอีกเหรอ
ไม่แล้วครั้งหน้าไม่ได้หอมง่ายๆแล้ว
ใช่ไม่ได้หอมง่ายๆนะ อ่ะ
เขาบอกการแสดงมันคือการแสดง
มันคือการแสดงใช่ไหม
เขินตัวบิด
ไอ้ เออ เดี๋ยวจะจูบแล้วนะเดี๋ยวจะจูบแล้วนะ เดี๋ยวจะจูบแล้วนะ
หนูไปก่อนละ
ไปเข้าห้องน้ำแล้วมีคนหนีไปเข้าห้องน้ำแล้ว
เอาไปนะทุกคนหนูไปนอนละ
เดี๋ยวไปนอนกันก่อนนะ
หนูไปนอนแล้วนะบ๊ายบา
บ๊ายบายนะ
ย
ฝันดีนะคะทุกคนฝันดีนะคะ
ทุกคนฝันดีนะหนูไปนอนแล้วนะคะ
บ๊ายบายนะ โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย good night
หนีกันหนีกัน
เขินเขินเขิน ไปแล้วไม่อยู่ด้วยแล้ว
ไว้พรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่บ๊ายบาย
ไปแล้ว